ไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป น้ำมันพืชโอลีน กล้องวงจรปิดโอกามิ ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
มาถึงช่วงจำอวดหน้าม่านครับสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต ชื่อของซอยชื่อหมู่บ้านชื่อสถานที่ต่างๆเนี่ย
มีที่มาที่ไป
มีที่มาเดี๋ยวให้นี่สามน้าเขาสามน้าเขาว่าที่มาที่ไปแต่ละที่แต่ละป้ายแต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดที่มาที่ไป ของเขาจะเป็นไง
บางนั้นบางนี้
รู้หมดเลยเอ้าจำอวดมาสามน้าเชิ
เชิญครับ
ญ
วันนี้จะเล่าประวัติแต่ละที่แต่ละที่ มันมีที่มาที่ไป
เมื่อก่อนสำเพ็งนะเขาเรียกสามแพร่ง
เอาเนี่ยสำเพ็งเนี่ยนะ
สำเพ็งนะเขาเรียกสามแพร่งคนจีนพูดแปลงก็เลยเพี้ยนไป
อ๋อ
จะไปสามแพร่งบอกจะไปสามแพร่ง ไปสามแพร่งไปสามแพร่งเป็นสามแพร่งจงไล่
แล้วไอ้ที่เขาเรียกนางลิ้นจี นี่เขามีที่มายังไง
เมื่อก่อนเป็นนางสาวลิ้นจีพอมีสามีก็เสียข้างหน้าไป เลยกลายมาเป็นนางลิ้นจี
แล้วสามีเขาเป็นใคร
สามีเขาคือสีพยาเขาว่ามาฉันก็เล่าไป
โอ้
พอเลิกกับสีพยาก็ได้กับสาธรแล้วแอบไปนอนกับตะวงเวียนใหญ่
นี่แกลองให้มันดีๆเดี๋ยวนางลิ้นจีเขาจะเสียหาย
ไอ้ที่ฉันร้องเมื่อตะกี้ร้องถึงนางลิ้นจีสุโขทัย
อ๋อเหรอเอายายจียายจีโขทัยฟังไว้นะ
เคยมานอนกับตะวงเวียนใหญ่ไง
เนี่ย
ประวัติอะไร
อย่างเช่นบางบ่อ
บางบ่อนี่มีประวัติ
แต่รู้ไม่หนอเป็นมาก็ยังไง บางบ่อที่เขาเรียกกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายคือมันมีน้ำอยู่หลายบ่อ แต่บางบ่อก็กินไม่ได้ มันกินได้แค่บางบ่อ เรียกบางบ่อกันต่อไป
โอเคบางบ่อฉันรู้แล้วนะ แล้วบางพระ มายังไง
อ๋อเมื่อก่อนมีหลายพระแต่ว่าบางพระก็กินไม่ได้ กินได้เป็นบางพระ
อ๋อบางพระก็กินไม่ได้
มันไม่เล่นแล้วนะ เล่นบางพระเดี๋ยวจะอันตราย ไม่เล่นบางพระดีกว่า
ให้รู้บางบางนาเป็นมาก็ยังไง
อ๋อมันกินได้เป็นบางนา
นั่นล่ะฉันว่าแล้วไง
เฮ้ย แล้วนางเลิงสนามม้า แล้วนางเลิงก็สนามม้า มันมีที่มากันก็ยังไง
นางเลิงเป็นเมียบางขุนพรหมอยู่กันนานนมแล้วก็ทิ้งกันไป มาได้กับบางขุนเทียนอีกหนึ่งคน
เฮ้ย
แล้วยังได้กับบางขุนนนท์อีกหนึ่งลาย
โอ้
เนี่ยมีผัวกันอย่างปรีเปรม มีผัวกันอย่างปรีเปรมเนี่ย ท่านเพชรเกษมก็เคยได้
เพชรเกษมนั่นก็เคยได้
ได้
โอ้ยแกลองกระเสียตะเลิดเปิดเปิดประเดี๋ยวนางเลิงเขาจะเสียหาย
เนี่ย
อ๋อไม่เชื่อไปถามเท่งเถิดเทิงนางเลิงสุโขทัย
ไม่ใช่
โอ้แล้วจะลำทำไมเนี่ย
นะน้องเอ๋ยนะน้องเอ๋ยถ้าแกรู้ช่วยบอกฉันหน่อยประวัติบางกอกน้อยบางกอกใหญ่
อ๋อบางกอกใหญ่ใหญ่กว่าบางกอกน้อยแต่ว่าบางกอกน้อยน้อยกว่าบางกอกใหญ่ ไอ้ที่ฉันลองไม่ใช่แกล้งหลอกฉันลองถึงบางกอกสุโขทัย
ไร เรียกกระยาวฉันไปสิ
อ๋อไม่มี
สุโขทัยมีนางลิจีกับนางเลิงอยู่โน่นบางกอกไม่มี
อ๋อไม่เกี่ยว
เรื่องประวัติพระประแดง ใครจะพอชี้แจงให้ฉันเข้าใจอยากรู้
นี่พระประแดงเนี่ยเขาเป็นพระ
อ๋ออย่าบอกนะว่าบางพระก็กินไม่ได้
โอ้ย เป็นพระเก่าพระแก่จีวรของแกก็ขาดไป เขาไม่มีผ้าเหลืองเลยใช้ผ้าแดงปะเขาก็เลยเรียกพระปะแดงไป
เรื่องพระประแดงนะฉันไม่อยากคิด ประวัติหมอชิดใครรู้ไหม
โอ้ยหมอชิดนะเขาชื่อหมอชิด
เฮ้ย ผิดไม่ใช่
เหรอไม่ใช่ไม่ใช่แล้วประวัติหมอชิดมันมาอย่างไงเล่า
นี่ไม่ต้องฟังฉันเล่าแกก็เข้าใจ
บอกหน่อยสิฉันอยากรู้
เดี๋ยวคนนั่งดูจะไม่ปลอดภัย
ช่วยบอกกับฉันสักนิด
แต่แกก็ต้องปิดเรื่องนี้ไว้ นี่
ทำไมอ่ะ
หมอนั่งใกล้ๆก็เลยเรียกหมอชิด
ฮะหมอนั่งใกล้กัน
เรียกหมอชิด
แม่ให้พอมีมีดสักเล่มไหม
เอามาทำไม
มาแทงแกนะสิ
บอกแล้วเรื่องนี้มันอันตราย
ถ้ามันอันตรายก็ไม่ต้องเล่าเลยไปลาดพร้าวเลยดีกว่าไหม
เรื่องนี้ก็ไม่อยากจะเล่า
ไม่อะ
เพราะเรื่องลาดพร้าวมันอันตรายลาดพร้าวเมื่อก่อนเขาขายขนมทางแตก มันก็ไม่แปลกไม่อันตราย เพราะเขานึ่งแป้งสุกแล้วเขาก็โรยน้ำตาล
โอ้ยไม่เห็นมันอันตรายตรงไหน
พอเขาโรยน้ำตาลแล้วเขาก็ลาดพร้าว
ให้เอามีดไปวางไว้ไหน
บอกแล้วไม่อยากจะเล่า เห็นไม่เล่าว่ามันอันตราย
นั่นจบกันแค่ลาดพร้าวจะดีกว่าเราต่อฉันว่ามีคนตาย
เอชา เอชา ชาชาชาหน่อยแม่เออ
ไม่เชื่อไปถามเท่งเถิดเทิงอนนา
ไม่รู้ ไม่รู้
จะเอานางเลิก
อะไรก็ไปสุโขทัยนะ
โขทัยอย่างเดียว
อ่ะที่มาของที่ต่างๆ
มีเยอะแยะ
เมื่อก่อนอำเภอบ้านผมเนี่ยอำเภอทุกวันนี้คืออำเภอสวรรคโลก
สวรรคโลก
เมื่อก่อนก็ชื่อสังคโลกนะ
จริงป่ะ
จริงก็ทำ
อ๋อของเก่าเยอะของอะไรคาม
แถวนู้นมันไปมีเมืองเก่าเมืองอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะอาจจะเป็นจริงก็ได้นะ
อาจจะเป็นจริงนะคิดเองนะอาจจะเพี้ยนมาเป็นสังคโลกสังคโลกสวรรคโลกไป
สวรรค์คำมันอาจจะพูดยากสำหรับคนสมัยก่อนเพราะต้องเคี้ยวหมากอ่ะสวรรค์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 
พวกเราพยายามเข้ากันเองนะ
พยายามเคลียร์
พระรามพระรามหนึ่งพระรามสองนี่ก็มีนะ
พระรามหนึ่งพระโอ้พระรามหลายพระรามพูดถึงพระราม
พระรามไหนเดินได้
พระรามเอาไว้พระรามสี่ก็เดินได้
พระรามเก้า
พระราม
เก้า พระรามอะไรต่อจากพระรามเก้า
พระรามเก้าพระรามเก้าพระราม10
โอ้โหเกือบถูก
อ้าวพระราม11
พระรามหก
ทำไมอ่ะ
พอเก้าปุ๊บหกก็ล้มเลย
อะไรต่อจากพระรามหก
ไม่เล่น
อ้าว เล่นก่อนดิ
หกแล้วต้องเจ็ดพระรามเจ็ดพระรามอะไร
พระรามห้า
พระรามห้าเพราะว่า
อ้าวพระรามเก้าพระรามหกล้มพระรามห้า
ได้ พอแล้วเดี๋ยวหลุดไปข้างเวที หลุดทีวีไป
พอพระรามหกเสร็จปั๊บพระรามอะไร
พระรามเจ็ด
ห้าห้ายังไงแก
ห้า
พระรามเจ็ด
เพราะว่า
เอาเป็นว่าที่มาที่ไปทุกสถานที่นะมีที่มาที่ไปหมด แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าดูว่าสามนาเขาจะเอาอะไรมาแหล่มาฉ่อยอีก วันนี้คุณพระช่วยนะครับหมดเวลาสวัสดีครับ